สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนทุกท่าน บ่าวโบ้เสียงโซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้อยู่ที่ถนนคอนกรีตเด้อพี่น้องเอ๋ย ถนนคอนกรีตเป็นทางหลวงชนบทนะฮะ กจ. กาญจนบุรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ถนนหมายเลข 4011 นะฮะ อยู่ กม. ที่ 6 นะฮะ มาจากพุ้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ แยกที่บ่าวโบ้มาจากด่านช้างสุพรรณบุรีนะฮะ พี่น้องมาเบิ่งนี่ นี่นะฮะ เป็นกรมทางหลวงชนบทนะฮะ กจ. กาญจนบุรีพี่น้อง กม. ที่ 6 เบิ่งไปฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะ เป็นสวนนะครับ เพิ่นปลูกหญ้าหรือปลูกอ้อย เป็นปลูกอ้อยพี่น้องเอ๋ย ว้าว นี่ นี่คือเบิ่งนี่ คอนกรีตพุ้นเด้นี่ มีไหล่ทางแล้วก็มีเส้นจราจรนะพี่น้องเอ๋ยนะ บ่เชื่อนี่ ตรงกลางก็มีเส้นเหลืองๆ เส้นเหลืองๆ เด้ พวนเบิ่งเอาเด้อ มาตรฐาน มาตรฐานของทางหลวงชนบทต่างจังหวัดประเทศไทย มื้อนี้บ่าวโบ้เองขอนำเสนอนะฮะ ในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ว่าแต่อยู่ไสมาเบิ่งอีกแล้วเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะ อีก 7 กิโลเมตรจะไปฮอดบ้านหนองกลางนะฮะ บ้านหนองรี 16 กิโลเมตรนะฮะ กจ. กาญจนบุรีนะฮะ ทางหลวงแผ่นดิน กรมทางหลวง กม. ที่ 6 พี่น้องเอ๋ย นี่ นี่ บ้านหนองปลาไหล อีก 1 กิโลเมตรไปทางพุ้น บ้านหนองปลาไหลเนาะ อีก 10 กิโลเมตรฮอดหนองปือ ปานนั้นพุ้นเด้พี่น้องเอ๋ย นี่คือมาตรฐานของถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย อีพ่ออีแม่เอ๋ย มาเบิ่งนำลูกนำเต้า มาเบิ่งนำลูกนำหลานเด้อเนี่ยฮะ เดินหน้าต่อไปนะฮะ จะพาพี่น้องไปเบิ่งด้านหน้านะฮะ ว่าเส้นทางที่บ่าวโบ้จะไปนี่ โอ้โห เนี่ยฮะ ปานใดเนี่ยก็ลองตามบ่าวโบ้ไปเลยกันแล้วกันเนาะ บ่าวโบ้จะไปทางหน้าพุ้น พุ้นแหละ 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 พุ้นเนี่ย หม่องที่บ่าวโบ้จะไปนะฮะ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้ได้เห็นเนาะ และกะเดินทางมา ณ จุดๆ นี้นะฮะ ตอนนี้ก็ฮ้อนแฮงๆ นะฮะ คลิปนี้บ่าวโบ้ถ่ายทำเมื่อวันที่ 24 เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ หลังจากที่เมษามาเนี่ย มันเดือนหยังพี่น้องเอ๋ยนะ 24 เมษานะฮะ เมษา 2568 เนาะ นี่ นี่ แล้วก็นี่พี่น้องเอ๋ยนะ โอ้โห เจ้าสิหนีไปฮอดไส เดี๋ยวตามบ่าวโบ้ไปเลยกันแล้วกัน บ่ฮอดไส ฮอดไส ฮอดไส ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย ออนซอนความอัศจรรย์ใจนะฮะ มื้อนี้บ่าวโบ้เองมากับบ่าวทองเด้อ มื้อนี้บ่าวทองสบายดี
สำบายดี
มี FC คิดฮอดเจ้านะฮะ ว่าบ่าวโบ้ลืมบ่าวทองแล้วบ่ ว่าซั่นฮะ โอ้ย พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่ได้ไปนำกันจักเทื่อเด้
บ่ได้ลืม บ่ได้ลืม
นะ
บ่ได้ลืม
เจ้าเห็นบ่ถนนนี่
เห็น
อิจฉาแม่นบ่ เจ้าอิจฉาแม่นบ่ ฮู้บ่ เจ้าอิจฉาแม่นบ่
อิจฉาอีหลี
เอาอิจฉาแล้วเฮ็ดจั่งใด เจ้าบ่มีคือเพิ่นน่ะ อาจารย์ทอง บ่าวทองเอ้ย
ก็มีแต่นอน นอนฝันเอาก่อน
นอนฝัน โอ้โห
ให้ความอิจฉา
พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้พาบ่าวทองมาในเขตพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีที่เชื่อมต่อไปสุพรรณบุรีเด้บ่าวทอง
แม่นเตี่ย
เอาแม่นแน่นอนจะเบิ่งที่พุ่นน่ะหนทางนะป้าผู้
โอ้แต่ว่าทางตัวนี้นี่มันสุดยอดอีหลี
สุดยอดจังได
ทางนี้ไป ทางไปสวนมัน
ทางไปสวนมัน
สวนมันแล้วก็สวนอ้อย
แล้วก็สวนอ้อย
แม่น
โอ้ย
สุดยอด ขนาดนี้เลย
เพิ่น เฮ็ดดีปานนี้หมดบ่ทางไปสวนไป ป่านี่บ่าวทอง
เออก็ยังว่าอยู่คือเฮ็ดดีเฮ็ดคักแท้กะดอก
ไง เพิ่นเฮ็ดเพื่อประชาชนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเนาะอ้ายเนาะ
เออ
นี่เป็นบ้านหนองกลางอีก6 กิโลเมตรเด้อบ่าวทองเด้อ
ครับ
นี่คือพื้นที่ของชุมชนเด้อเด้
โอ้เขตชุมชน
พุ่นนะ
ทางโอ้ย
เออพุ่นน่ะมีน้ำประปาน้ำดื่มได้อีกเด้อพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นมาเติมน้ำเมื่อกี้นี่
อืม
โอ้นี่พี่น้องเอ้ยนะนี่คือถนนนี่คือถนน ประเทศไทยปานนั้นพุ่นไหนปานนั้นพุ่นไหนบ่าวทอง เจ้าเห็นบ่พุ่นนะ
โอ้นะ มีแต่สวน
โอ้สวนอีหยังแหละบ่าวทอง
มันมีหลายอย่างหลายแนวนะก็
โอ
สับปะรดก็มี
้ สับปะรดก็มี
สวนอ้อยสวนมันสำปะหลัง หลายอย่างหลายแนวผสมผสาน
นี่ ข่อยสิพาบ่าวทองไปเบิ่งสิ่งหนึ่งในบ่าวทอง
อิหยังอะ
นี่ไปเบิ่งข่อยเด้อไป
ไป
มาฮอดหม่องนี้มาฮอดจุดนี้พี่น้องเอ้ยนะเพิ่นมีการก่อสร้างถนนอยู่เด้ โอ้ รถมาพุ่นน่ะป๊าดโธ่ อ้าวไปกันไปกันเฮา ยามแรงๆฝุ่นมานี่ป๊าดโธ่ เพิ่นเริ่มเทคอนกรีตแล้วเด้บ่าวทองนี่
อืม
จะเบิ่งที่มีเหล็กเนี่ยมันโอ้ยางหนาเลยเด้
ยังหนาเลยขนาดอยู่ป่าอยู่ดงนั่นนี่
อยู่ป่าอยู่ดงนี่ยังหนาปานนี้
เออ
เจ้าสิว่าจังได๋ เอาก็สิถามเจ้าเนี่ยถามจากใจเจ้าเลยเด้อ เจ้าว่าประเทศไทยเพิ่นเจริญญ้อนหยัง
หืม
ประเทศไทยเพิ่นเจริญญ้อนหยัง
โอ้ยทรัพยากรเขาดี
โอ้ทรัพยากรเขาดี
แม่น
มีอย่างเดียวแหละ
ผู้บริหารมันดี
โอ
ผู้บริหารดี
้ โอ้ เป็นสัตว์น้อยเนาะ
แม่น
โอ้แล้ว FC คนไทยเนาะฮู้เด้อบอกเด้อบ่าวทองเพิ่นก็สงสัยบ่าวก็สงสัยว่า
แม่น
ประเทศไทยเจริญญ้อนหยังว่าซั่นเนาะโอ้ ข้อยไปถามคนบ้านเฮาเด้บ่าวทอง
นะ
ข้อยไปถามเขาหลายคนความคิดบ่คือกัน
เขาว่าจัง เขาว่าจังได
บางคนก็ว่าประเทศไทยมีทะเล
อืมมันแม่นบ่วะ
ประเทศไทย มีเงินว่าซั่นประเทศไทยรวยว่าซั่นเด้
อ้าว เขารวยแล้วเขาเฮ็ดเขาหาเขาสร้างเขาพัฒนา
เออ บางคน
ก็ย้อนว่าเขาเจ้าพัฒนานั่นแหละเขาจึงรวย
โอ้หลายคนหลายคนบอก
มันพัฒนาถนนหนทางมันดีคนต่างประเทศเขาก็มาเที่ยวมา
เนาะ
อ่า สร้างโรงจักรโรงงาน
เอ้า ถ้าจะว่าถนนดีมันคือเป็นจังซี่แหละอ้าย
เอ้าอันนี้เขาเห็นบ่นี่ นี่เขากำลังเฮ็ดกำลังเทปูน
ฮะเขากำลังเฮ็ดบ่โอ้โห
กำลังเทปูนนี่เห็นบ่นี่
ไปปูนยาบักหนาเลยเนาะ
แม่น
โอ้โห ว่าสั่นบ่าวทองไป
อีหลีตัว
อ้าว
เบิ่งเอานี่ความหนา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ บ่าวทองมาพิสูจน์ให้เห็นกับตาพุ่นเบิ่งที่อ้ายพุ่น
พู้น
อ๋อยางนาเลยนี่
เบิ่งนี่ อย่างหนานี่
เพิ่ นเทแบบว่า ฝั่งหนึ่งน่ะก็ถือว่าเทฝั่งหนึ่งให้รถแล่นก่อนเนี่ยบ่าวทอง
แม่น เทฝั่งหนึ่งแล้วก่อน ฝั่งหนึ่งก็ให้รถแล่น บัดนี้แล้วฝั่งหนึ่งเขาก็สิเฮ็ดอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งก็ให้รถแล่นจังซี้
จังสั่นนี่เนาะโอ้โห
แม่นสลับกัน
นี่แหละพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเป็นว่าประเทศไทยนี่เจริญนี่แหละทั่วถึงกันทั่วทุกหม่อง
คัก แม่น
ทั่วทุกแจ้ทั่วทุกมุมนะฮะ ว่าแต่มื้อนี้เฮาสองคนพากันมาเฮ็ดอิหยังล่ะ
โอ้ยก็มาเวียกมางานคือเก่า
เขาสิว่าพวกเจ้ามาสำรวจไปหยังบ่แม่นประเทศพวกเจ้าเขาสิมาเบิ่งคักเบิ่งแหน่แต่ว่าซั่น
บ่ได้สำรวจเด้อันนี้ก็คือว่า ก็นี่แหละก็ญ้อนว่าไอ้ประเทศไทยเขาพัฒนานี่แหละ
อืม
นี่ก็เพราะหยังที่เฮามาจั่งซี้ก็มาเห็นนี่เห็นสวนเห็นอันนี้นี่
อ๋อ
เขาก็มาผลิตน้ำให้เขาเจ้า
อืม
รดสวนรดอันนี้เขานี่แหละ
กลับ
เกษตร
มาเห็นกับตานั่นเนาะอ้ายเนาะสิ่งที่เราได้ไปต่างจังหวัดของประเทศไทยเห็นแล้วอยากจะนำเสนอ
แม่น แม่น
ว่าประเทศปานนี้พุ่นเด้พุ่นจะเบิ่งพุ่นอ้าย
ป๊ามันบ่แม่นจั่งซั้นเดะนี่ยาวยาวเทยาวเลย
อ๋อย่างบัก ยาวเลยบ่าวทองเอ้ยพุ่นน่ะข้อยนึกว่าแต่ใกล้ๆหน่อยเดียวเด้
เออ
บ่แม่นยังยาวเลยเด้อ้าย
เอาเทก็ถ้าเฮ็ดนี่เฮ็ดจนสุดพู้นแหล้วเขาเจ้าเฮ็ด
อ๋อ
มันบ่แม่นสิเฮ็ดกระท่อนกระแท่นเดะ
โอ้นี่แหละประเทศไทยบ่าวทองเอ้ย
ก็ได้ลงมือทำนี่ลงมือทำจนมันแล้วพู้นแหล้ว
เพิ่นเน้นเฮ็ดเพิ่นบ่เน้นโม้บ่เน้นโอ้อวดเด้
แม่น แม่น
ประเทศไทยนะนี่แหละบ่าวทองสิ่งที่อยากให้เห็นเนาะ
อืม
ประเทศไทยเพิ่นมี ความเจริญก็ญ้อนว่านี่แหละเพิ่นเฮ็ดให้ประชาชน ถนนหนทางดีประชาชนก็เดินทางขนผลหมากรากไม้ไปขายเด้บ่าวทอง
สะดวกสบาย
สะดวกสบาย นะ
ท่วงทันท่วงที
เพิ่นก็มีเงินเด้มาเสียภาษีให้รัฐบาลเพิ่นเด้รัฐบาลเพิ่นก็เฮ็ดให้สร้างให้
อืม รัฐบาลก็สร้างบัดนี้ อืม
ถ้าถนนดี สมมุติว่าขนผักไปเด้บ่าวทอง ไปในเมืองเนี่ย
มันก็ไว
มันก็ไวผักก็บ่เหี่ยวผักก็สดเนี่ยขายแล้วกำไรดี
เออผักก็สด แม่น แม่น
โอ้จังซี่เด้เนาะบ่าวทองเนาะโอ้
รวดเร็วทันใจ
โอ้โอ้ เบิ่งเอาเด้อหมายถึงว่าถ้าถนนบ่ดีค่อยๆไปจังซี่ยามใดสิฮอดตลาดจักเทื่อแหละบ่าวทอง
โอ๊ย ผักมันก็เหี่ยวเบิดแหล้ว
ผักก็เหี่ยวเบิดโอ้ยผักเหี่ยวก็ราคาก็ตก
ราคาก็ตก แม่น
ว่าจังสั่นเนาะอ้ายเนาะ
เออ
อ๋อพุ่นๆๆๆพามาเบิ่งคักๆเลยเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีบ่าวทอง
อืม
โอ้โห โอ้โห ข่อยนึกว่าแต่ไกลๆ เด้อ้าย
ป๊าดโธ่
ข่อยนึกว่าแต่ใกล้ๆ เด้เนี่ย
เป็นกิโลพุ้นเด้เนี่ย
ป๊าดโธ่
เฮ็ดยาวไปเลย
โอ้ย เพิ่นเฮ็ดอีหลีเด้อ้าย
ป๊าด
เพิ่นบ่เฮ็ดเล่นๆ เด้ อีหยังล่ะ
เขาเจ้าเอาไอ้ผ้ายางปูข้างล่าง
ฮะ ปูผ้ายางก่อน
เออ
จั่งค่อยเทคอนกรีต ห้วยเลยเพื่ออีหยังเลยบ่าวทอง
เอาเพื่อ
อันใด
อาจจะเป็นถนนสองชั้นเด้อาจารย์
สองชั้น
เป็นถนนสองชั้นเด้
โอ้ย สองชั้นจังได๋เนี่ย
ชั้นลุ่มก็น่าสิเป็นยาง
นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ โอ้ กำลังเท
กำลังเฮ็ดอยู่ เห็นบ่ เห็นบ่
เออ เขาเจ้ากำลังเทเว้ยเฮ้ย
นี่ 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 เพื่อผู้เดียวถนนบักใหญ่เนี่ย
ก็ยังว่า โอ้ อันนี้ปั่น ปั่นได้นี่
โอ้
มีเครื่องปั่น
ปั่นแต่งหน้า ห้วย
ปั่นให้แหละซ้ำกับไอ้เฮ็ดเฮือน
โอ้ แต่แบบนี้เขาก็เทได้ทุกว่าท้องเนี่ย
โอ้ อย่างหนา
ซอยกันเฮ็ดนี่เนาะ
แม่น
โอ้
เบิ่งติพี่น้อง
เบิ่งจังได๋ล่ะ
ถนนบักใหญ่คนเดียวเฮ็ด
โอ้โห พี่น้องเอ้ยเนี่ย บ่เชื่อคือเบิ่งเมื่อกี้ เบิ่งจากภาพบ่าวทองได้เห็นน่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งความทันสมัย
ผู้เดียว
ผู้เดียว
โอ้
ผู้เดียวเฮ็ดไอ้นุ่น
บางที นี่ เพิ่นเฮ็ด บางทีบ่าวทองน่ะเพิ่นเตรียมพื้นที่ได้เนี่ย
เออ เตรียมไว้แล้ว
อันนี้บ่แม่นว่าถนนเป็นฝุ่นเลยพี่น้อง ก็เป็นฝุ่นอยู่
เป็นฝุ่นอยู่
ตอนนี้ยังเป็นฝุ่นอยู่
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นก็สิเทคอนกรีต เพิ่นเตรียมพื้นที่ ได้บ่าวทอง
แม่น
เดี๋ยวบางคนจะมาเห็นมันจะ โอ้ย ถนนเป็นฝุ่นประเทศไทย บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่น อันนี้เขากำลัง
เพิ่นเตรียมพื้นที่ กำลังสิเทคอนกรีตเด้
แม่น
เมื่อกี้เนี่ย โอ้ ฝุ่นนะ ฝุ่นนะ
เตรียมพื้นที่แล้ว เขาสิวางแบบแล้วก็เทไปได้บาดเนี่ย
เนาะ
แม่น
จังซั่นเด้เนาะ บ่าวทองเนาะ
แม่น
อ้าย มื้อนี้ก็ถือว่าได้พาพี่น้องมาเลาะมาเบิ่งมาเห็นเด้เจ้า เป็นจังได๋เจ้า อิจฉาอีกแล้วบ่
อิจฉาคือเก่า
เจ้าคือสิเป็นคนอิจฉาคักแท้
อ้าว อิจฉาตั๊ว
อิจฉาอีหยังนี่ นี่เห็นบ่เนี่ย
เห็นถนนดี เห็นถนนงามก็อยากได้
เนี่ย เลขที่ 151 นี่เห็นบ่ เนี่ย บ้านประดู่นะ ปักประดู่นี่ไง แยกทางหลวงหมายเลข 3390 นี่ไง
จังหวัดกาญจนบุรี
นี่บ่นี่ อำเภอเลาขวัญ บ่อพลอย บ่าวทอง เบิ่งที่เนี่ย กาญจนบุรีเนี่ย เขาจะไปสุพรรณบุรีเนี่ย ถนนหมายเลข 3390 พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
นี่ เอามาเจอถนนดีอีกแล้ว
เจอถนนดีอีกแล้ว พาบ่าวทองมาเบิ่ง พาบ่าวทองมาเห็น พาบ่าวทองมาสัมผัส
แม่น
เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย
เปลี่ยนบรรยากาศ
นะ จากอยู่ในกรุงเทพฯ เมืองใหญ่ เห็นถนนดี ถนนคอนกรีต ไฟแสงสี
โอ้ แต่ว่าเขา
ฮะ
ไปข้างในเนาะ
ไปได้ไหน
แต่บ่ได้ถ่าย มันย้อนแสง
โอ้ ย้อนแสง
ไป โอ้ย ความอุดมสมบูรณ์
ของธรรมชาติ
ของธรรมชาติ
อยู่ในเขตพื้นที่
ป่าสงวน
เพิ่นบอกว่า อุทยานพุเตยเนี่ย บ่าวทอง พุเตยนะบ่าวทอง
อ๋อ โธ่ ทำไมมันงามแฮงอีหลี งามคักอีหลี ถนนก็ดีดีพี่น้องเอ้ย
ถนนดีขึ้นภูเขาลงภูเขาหน่อยเนาะ เป็นคลื่นอยู่เนาะ นี่แหละ จังซี่แหละ นี่เบิ่งนี่แหละ นี่คือต่างจังหวัดของเมืองไทยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
แม่น
ให้เจ้าเห็นได้บ่าวทองนี่คือความจริงนะ นำเสนอความจริงเนี่ยขออนุญาตแทรกจักหน่อยเลยพี่น้องเด้อนี่ฮะ นำเสนอความจริงความเป็นจริงให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมนำ จังสั่นเด้อ้ายทองบ่มีเจตนาอื่นเด้
แม่น
หรือว่าจะมีเจตนาอื่นบ่
บ่แล้วสิมีอิหยังเจตนาอื่น
เอ้าถ่ายเพื่อประชดประชันผู้ใดบ่มีบ่
ประชดอิหยังบ่มีดอกความจริงคือความจริงหั่นล่ะ
เนาะจังสั่นเนาะ
มาเห็นก็อยากถ่ายให้ ทุกคนได้เห็นนำกันนั่นล่ะ
โอ้ สิ่งที่ดี มื้อนี้เห็นหม่องขายน้ำต่างจังหวัดเห็นแล้วบ่ บักใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยประเทศน่ะ
โอ้ ใหญ่เฮ็ดคักอดีเว้ย โอ
มื้อนี้เฮาสิ้พากันเมือเด้บ่าวทองเอ้ย
ย อ่า
พากันเมือไปทางสุพรรณค่ำแล้วมื้อนี้จะอาจจะรับนอนอยู่ที่สุพรรณบุรีก็แล้วกันมื้ออื่น
แม่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีกพี่น้องกลับฮอดบ้านก็ยามมื้อแลงพู้นแหละฮอดที่พัก ที่นอนที่หลับที่นอนเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
โอ้ยจะเบิ่งพุ่นน่ะข้อยเห็น
โพู้นทางหน้ากับภูเขาเด้นี่
ภูเขาบ่อ้าย
โอ้ยธรรมชาติพี่น้องเอ
โอ้้
ย
ย บ้านหลังเขาเด้บ่าวทอง
อืม
บ้านหลังเขาว่าซั่นบ่อพลอย บ่อพลอยสุพรรณบุรีบ่พี่น้องหรือว่ากาญจนบุรีกาญจนบุรีเด้บ่าวทองบ่อพลอยนี่
เออก็สิแม่นนั่นแหละ
นะบ่อพลอยอู่ทองจะเป็นสุพรรณ
อ่า
นะโอ้
น่าจะเป็นเขตติดต่อกันนะมั้งเขตนี้เนาะ
ได้เห็นแล้วก็อยากให้พี่น้องได้เห็นและชื่นและชมนำในสิ่งที่บ่าวบ่ได้ไปเห็นได้สัมผัสนั่นแหละ
แม่น
เนาะบ่มีเจตนาอื่นใดเด้
บ่มีเจตนาอื่นดอก
ที่จะมา ประชดประชันเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่คนอื่นสิคิดนะคนอื่นมีแนวสิคิดได้เด้
แม่น แล้วแต่มุมมอง
มุมมองนะแต่ว่าส่วนตัวของบ่าวบัวกับบ่าวทองนี่คิดดีทำดี
อืม แม่น
นะอยู่ในประเทศไทยก็อยากสร้างโปรโมทประเทศไทยด้วยแนวทางของพวกเขาสองคนนะอาจจะบ่มีผู้คนเบิ่งหลายก็จิตใจอยากเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
แม่น แม่น
เนี่ยมีบ้านผู้คนเด้บ้านหลังเขาบ่าวทอง
เนี่ย บ้านหลังเขา
โอ้ยซื้อกับบ้านหลังเขาเนาะธรรมชาติเด้เนี่ย
อ่า อันนี้แค่ชุมชนเนาะ
ชุมชนเด้ค่อยๆไปเด้อ้าย
ชุมชน แม่น
โอ
แค่ชุมช้น
ยเนี่ยจากชุมชนจะเข้าไปทางป่าเด้บัดนี้เนี่ย นะ มีเสาไฟฟ้าพร้อมเด้บ่าวทองแต่ยังบ่ทันมืดยังบ่ทันค่ำไฟยังบ่ทันเปิด
แม่น จักหน่อยนะ
ลมฝนมาแล้วคือจังฝนสิตกเด้บัดทีนี้
เออ
โอ้ไปต่อไปต่อทางเทิงจะเป็นทางขึ้นภูเขาเด้อ้าย
ไป ไปพี่น้อง
ทางขึ้นภูเขาทางขึ้นภูเขา โอ้ยธรรมชาติเอา ไปต่อแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะจากถนนที่เป็น เหมือนจะมีเทคอนกรีตนะบ่าวทองก็ถือว่าจะหา จุดที่เป็นไฮไลท์ของบ่าวทองเนาะจะไปหาทางเขาป่าเป็นคอนกรีตมาเบิ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ฝากคลิปวิดีโอเพียงไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะท่านใดที่มักและชื่นชมในการนำเสนอเรื่องราวของบ่าวบัวกับบ่าวทองก็อย่าลืมไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเขาสองคนนะฮะบ่าวทองนี่คือเงียบเหงาแท้ช่องเจ้า
โอ้ยช่วงนี้ยังเงียบเหงาอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ไปเด้อ
ว่าง่ายๆขี้คร้าน
โอ้ยเนาะเอายามใดมื้อใดได้สิสร้างสรรค์ผลงานจักเทื่อ
พุ่นแหล้วพุ่นแหล้วอีกอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นแหล้ว
อีกอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะอ้าวคอยติดตามบ่าวทองกันแล้วกันนะบ่าวทองปากเซ
แม่นแม่นแม่น
Channel
แม่น
พี่น้องเอ๋ยนะฝากกับเพียงเท่านี้กันแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำบายสวัสดีครับบ่าวทอง
สวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้ว อาจารย์ทองเอ๋ยบ่าวทองเอ๋ย นี่ขึ้นภูเขามาอีกแล้วขึ้นภูเขามาอีกแล้วถนนเมืองไทย ขึ้นภูเขาแล้วก็ลงภูเขาค่ำมืดเลยเนี่ย
แม่น
เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะมืดแล้ว